นั่นแหละกูเลยมองว่าแสนหนึ่งที่เขาจ่ายเราอะมันซื้อโอกาส
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เหี้ยแล้วกูปล่อยโอกาสไปแล้วแล้วกูปลอมปลอมตัวแล้วก็งัดอยู่เข้าไปจี้เลยแค่นั้นจบ
เชี่ยโหล แล้วเออไอแดงล่ะ
มันกระเป๋าอะไรอะเฉิน
กูไอสัตว์เด้อโทรศัพท์ดับไอหลงพอดีเจมมาคุยกับกูด้วยเดี๋ยวมาคุยกับกูหน่อย
มันกระเป๋าอะไรอะ มันกระเป๋าอะไร
ห้าแปดห้าเพื่อน
สวัสดีมิเกล
มึงไปไหนมันจะไปดีไฟดับนะ
เก็บไว้ใช้
จ้ะ
ขายขายจุดสิบพี่แป๊บเดียว
เย็ดเค เดินมาให้ตังกูหมื่นหนึ่งแล้วบอกให้กูเก็บไว้ใช้เลยเหรอ
เออดีเมื่อกี้ขับรถไปขับรถมามีตังค์ใช้ อยู่ก็มีตังค์ใช้
เพิ่งเอ้ยมึงคุยกับกูดิพอดีเจมมาคุย
สรุปว่าพบพ่อแล้วใช่ไหมมิเกล
ได้
กับกูเรื่องการบ้าน
ได้
เออมันจะมาคุยนี่มา
อ้าวแล้วเฮียไม่ใช่พ่อของมิเกลเหรอ
งัดบ้านเหรองัดบ้านหรืองัดร้าน
งัดร้านงัดร้านงัดร้านเพื่อนงัดร้าน
อ้าว แล้วพ่อชื่อหมัวใช่ไหม
เออมันมาต่อรองกูแบบนี้ว่าเออในเขตพื้นที่เขาว่า ในเขตพื้นที่เขา
อืม
<coughs> เขาขอสองล้านอ่ะก็เหมือนกับว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหม
อะไรนะพี่เฮีย
ขอสองล้านเฮียเยอะไปเปล่า
ถ้าเกิด ไม่ไม่ใช่
ไกลบ้ามีเงิน
เขาด่าไอ้เฮียเลยเหรอ
หมายถึงสองล้านไม่ใช่สองล้านบาท
อ๋อสอง
ไปนะ
เชี่ย
ล้านโอเค
โคตรเก้าล้าน
เออสองสองล้านสองล้านค้า
รอเรือ อ่า
พูดไม่ชัดน่ะ
แล้วคือเขาขออย่างนี้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขางัดอยู่แล้วเขางัดก่อนอ่ะ
ไอ้ดาวเรืองเขาบอก
ขอได้ไหมเออก็ขอ
อือฮึ
ฮะไม่ใช่แล้วนะไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ
เขางัดเขางัดก่อนอ่ะก็เขาขอเลยแต่ถ้าเกิดว่า เรามาพร้อมกันอ่ะเขาให้เรางัดเข้าใจไหม
ถ้ามาพร้อมกันให้เรางัดแต่ถ้าเขางัด
เมื่อกี้มิเกลพูดว่าอะไรนะ
เออ
อยู่แล้วเราไปเจอเขาของงัด
ออกงัดก็คือให้ก็คือให้เขาไปเลยก็ว่าง่ายเถอะ
ไม่ก็คืออ่ะ
ถ้าเราไปถึงหลังเขาใกล้เขาไปเลย
เราจะถามเลยว่า
ไม่เมื่อกี้เรียกเรียกคุณเรืองว่าอะไรนะ
ถ้าให้เขางัดแล้วเราขอโกดคีย์ได้ไหม ก็คือสรุปก็คือให้ให้ไป
เออ
ดาว
เลย
ให้เขาไปเลยให้เขาไปเลยแต่แลกกับว่าอาทิตย์หนึ่งเขาต้องจ่ายเราหนึ่งแสน
ไว้เจอกัน
ทุกๆอาทิตย์ คือในบ้านไม่เสียงดังวะ
หนึ่งแสน
มา แต่แค่สองล้านนั้นนะหลงแค่สองล้านแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะเอาทั้งทั้งทั้งเมืองอ่ะ
เอส เอสเขียวกับเอสแดงใช่ไหม
ใช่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 ถ้าเขาจะเอาทั้งเมืองอ่ะคือสามแสน แต่กูมองว่ากูมองว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าเวลาพวกมึงงัดอ่ะพวกมึงจับเวลาไว้ นี่คือเหตุผลที่เขาจะงัดสู้มึงไม่ทันไว้มึงคิดเห็นว่าไง
ใช่เพราะตอนนี้มีโทนี่มางัดช่วยกูด้วยแป๊บเดียวนั่นนะ
ก็ใช่ไง แล้วปัญหาคือมีไอ้มงคลไงมืดด้วยเมื่อกี้ไอ้มงคลไงมืดก็ไล่งัดอยู่
ไปก่อน ไงพวกกูก็ไปก่อนเวลาที่จะถึงอยู่แล้วอะ
เพราะที่เขา ก็ใช่ไงกูเลยมองว่ามัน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 ในนี่มันก็ work ดี
สุดสุดท้ายแล้วก็เหมือนได้เงินฟรีอ่ะเอาง่ายคือเขาจะงัด
ก็ถูกต้องไม่ไม่หรอกไม่
งัดได้เฉพาะตอน
มันมันไม่เชิงได้เงินฟรีไม่หลง
ตอนที่พวกพวกเราไม่อยู่
มันเหมือนมันเหมือนซื้อโอกาสสำหรับเขาอะถ้าเขาแบบจับเวลาได้แม่นกว่าเขามาถึงก่อนเงี้ยก็ไม่ไรก็เอาไป
กูไม่ให้โอกาสเขาอ่ะกูจะเอาเงินฟรี
<laughs> ก็ก็ได้คือคืออีกเรื่องก็ถูกปะล่ะก็มึงจับเวลากันแม่นอยู่แล้วถูกปะล่ะมันก็คือได้เงินฟรีสามแสน
อืม เขาต้องมาซื้อสกรูสกรูแก๊งแก๊งแก๊งเราอย่างเดียว
หรือหรือแสนหนึ่ง ถูกอันนี้กูบอกหนึ่งเวนด้วย
ถ้าเขาแข่งแล้วไม่ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องมีปืนอ่ะ
<laughs> คิดเหมือนกูเป๊ะเห็นปะกูเลยกูเลยบอกแล้วว่ากูใจใจกูรอบนี้กูว่าได้เงินฟรี
เฟี้ยวจริงก็ แย่งงัดกูกับไอ้โทนี่ให้ทันแค่นั้นเอง
แต่ซึ่งมันไม่ทันอยู่แล้วไง
อืม
กูก็เลยมองว่าเนี่ยแสนดึงมันน่าสนใจแต่ก็เขาก็คิดซะว่าเขาซื้อโอกาสของเขาไปอ่ะเขาคิดว่าเขางัดทันก็งัดทันงัดไม่ทันก็ตามนั้น
อืม ความคิดเขาอาจจะแบบว่าเขาไม่ได้มามามาเห็นพวกเรางัดไงเข้าใจปะล่ะ
ไม่แล้วคือเขาเขาพูดกับกูอย่างนี้คือเขาพูดว่าเหมือนกับว่าคนในแก๊งเขาอยากให้คนในแก๊งงัดด้วยเข้าใจไหม
คนในแก๊ง
อยากให้คนในแก๊งเขาคนในเขตเขาว่างัดด้วยแบ็คไว้อยากมาลองงัด
คนในเขตด้วย
คือเขาอยากให้พวกคนเขาเหมือนซื้อซื้อพื้นที่ให้คนในเขตเขาได้งัดแบบสองล้านนั่นน่ะแค่นั้นแหละ
อ๋อ
แต่ท้ายแล้วคนในคนเขามางัดอ่ะเขาถ้าเขาไม่จับเวลาเขาก็งัดไม่ทันอยู่แล้วก็รู้อยู่
อือฮึ
นั่นแหละกูเลยมองว่าแสนหนึ่งที่เขาจ่ายเราอ่ะมันซื้อโอกาส
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เหี้ยนะกูปล่อยโอกาสไปแล้วแล้วกูปลอมปลอมตัวแล้วก็งัดอยู่เข้าไปจี้เลยแค่นั้นจบ
เชี่ยโหลมือเอ้ยสัตว์เดี๋ยวเอาอีกนะ
ให้ความหวังเอ้ยงั้นกูงัดได้ว่ะสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยโดนจี้
ให้เขา <laughs> มือนี่เหี้ยอย่างไอ้สัตว์
เอ้า
ไอ้เหี้ยให้ความหวังใจแทงเขาอีก
ความคิด เอา
เอากี่โคตรเหี้ยเดี๋ยวเขา
ความคิดเหี้ยกูคิดแป๊บเดียว
มึงเชื่อกูไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ดีก็มีไอ้เหี้ยอะไรโดนใจให้เขาบอกว่าไม่เอาแล้วผมไม่เอาดีกว่า
เอา
เหี้ยก็โดนชัวร์เลยก็ไม่ได้ตังค์แล้วไอ้สัตว์อะไรจะได้ตังค์ก็ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
โทษทีโทษทีไม่น่าพูดความในใจไม่น่าพูดความคิดเยอะเลย
ไม่ได้เออไอ้เหี้ยไม่ได้พูดความคิดเยอะเลยกูไม่ได้ก็ไม่ได้เงินแล้วเนี่ยแล้วจะได้เงินฟรีแสนหนึ่งสามแสนก็ไม่ได้เหี้ยเลยช่วงว่าพรุ่งนี้ไม่เอาแล้วดีกว่าผมว่าผมใส่ใจแล้วเขาว่าไม่คุ้มว่าไม่เอาแล้ว
เอ อ รีไอ้นี่ว่าย้อนได้ปะย้อนเวลาได้ปะ
ย้อนเหี้ยอะไรกูถึงบอกกูไม่ค่อยอยากจะคุยกับมึงเท่าไหร่กูว่าพวกมึงโอเคแล้วแต่ว่ามองว่าพวกมึงเวลามึงงัดมึงกันเล่นกันเป็นเวลาอยู่แล้วอะมันมันยากอะ
ลืมลืม ลืมลืมไปนะ
ที่จะงัดแทรกทันอะยกเว้นเวลาแบบเนี้ยที่แบบพวกมึงไม่อยู่อะ
อืม อืม ไม่ทันหรอก
แต่ว่าเนี่ยกูว่าไม่น่าได้แล้วแหละแต่ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกก็อาจจะเอาก็ได้
คิดมาก
เออ
เออ แสนเดียว
อาจจะไม่มีเหี้ยโดนใจเขาก็ได้ เออมันก็แสนเดียว
โอเคโอเคลืมลืมลืมไปลืมไปลืมไป
เออก็ตามไปนะถ้าเขาตกลงก็ตามไปแล้วกันมึงคิดว่าไงหรือว่ามึงว่าไม่ work
ได้กูไม่มีปัญหากูคิดว่าเขาน่าจะวัดไอ้งัดไม่ทันอยู่แล้ว
รอเหี้ยอะไรพวกมึงงัดกันอย่างนี้มึงจับเวลาอีกไอ้สัตว์ก็เหี้ยแล้ว มึงเล่นจับกันเป็นนาทีคุยเหอะเขาทันมึงก็เหี้ยแล้ว
ถูก ถูกแล้วกูไปรอก่อนที่ร้านมันจะงัดได้ด้วยไง
ก็ใช่ไง แล้วปัญหาแค่สองล้านนั้นมึงถามจริงมึงไป standby รอก่อนสองล้านนั้นมึงจะไม่ทันหรอวะถามจริง
แล้วสองร้านนะเป็นสองร้านที่ช้า ช้าช้ากว่าร้านร้านปกติ
อ่อยเหี้ยอะไรอ่ะ ก็ถูกปะล่ะจบแล้ว
อืมร้านนั้นมันสองร้านนั้นมันห้าสิบไงร้านปกติสี่สิบห้า
นั่นแหละเพื่อน ถูกเพื่อน นั่นแหละก็ตามนั้นอ่ะเอ้ยแล้วก็การแตกกูไปหวดไปแล้วกูมีการแตกร้อยสี่สิบอันการแตกร้อยแต่กูหมดตู้นะ
เสื้อของกูไปปะกูมี ขายครึ่งหนึ่งเอา
โอ้ยเหี้ยก็เหี้ยเลยเออแต่เอา ไอ้หลงกูอยากได้แร่ฟ้าแร่แดงมีขายปะ ก
ไม่มีวันูก่อนเพิ่งขายไป
กูเปิดกาชาหมดแล้วกูได้เงินเข้าแก๊งมาประมาณสองล้าน เข้าแก๊งหมดเลยสองล้าน
เชี่ยมึงเอาเงินเข้าแก๊งเลยเหรอวะ
เอ้ยโถธรรมดาเพื่อนไอ้หลงมึงเอาเอากระท่อมปะกูมีสามร้อยอันเอาไหม กระท่อมแคปซูล
กระท่อม ไม่เอากระท่อมมีเยอะแล้ว
มอร์ฟีนมอร์ฟีนใช่ไหม
มอร์ฟีนมันก็เอาไว้ขายอ่ะแต่
มอร์ฟีนใช้ทำเหี้ยอะไรวะ
แต่มัน เอาไว้ทำแคปซูลเหมือนกัน แต่มันต้องมีแคปซูลซีไงซึ่งซีมันจกยากไงโอกาสมันได้ยาก
คือถ้ามีแคปซูลซีกับมอร์ฟีนรวมกันจะได้เป็นยาอะไรวะ
ยาสามพันห้าไงยาขายได้แพงสุดอ่ะ
เหี้ย เงินทั้งนั้นเลยเนี่ยสัตว์ที่อยู่ในตู้กูเนี่ย
แต่ปัญหาคือต้องไป จกแคปซูลนะ เอามาก็ได้มาเก็บไว้
เอาเดี๋ยวเอาไปเอาไปมึงเอาอะไรบ้างเอาเอาอะไรบ้างเอากระท่อมเอามอร์ฟีนนะ
มีเป็นพันเลย ใช่กูมีเป็นพันเลย
ไม่น่าอะไรสัตว์ถึงรวยนักรวยหนาไอ้เหี้ย เอากระท่อมไปดิกระท่อมมึงเอากระท่อมมอร์ฟีนไปไปมึงเอาไปทำยามาขายมึงไป
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงด่ากูเหรอ
ไม่กูอุทาน
อ๋อโอเค
ฮัลโหลปรับอะไร
เอ่อแปดเก้าสาม
เฮ้ยหนักเหี้ยอะไรวะ
กระเป๋ากูเหรอ มึงเปิดไปกี่ลูกวะได้มาสองล้านอะ
สามพันแต่กูซื้อมาสี่พันนะแต่อีกพันหนึ่งเอาเป็นเป็นของแก๊งไงกูเอามาแจกแก๊งกูเลยไม่ได้ใช้
แต่มึงเปิดสามพัน
เออกูเปิดสามพันอีกพันหนึ่งเก็บไว้แจกแก๊งเราเลยแหละ
สามพันได้สองล้าน ก็กูว่าน่าจะไม่เกลือนะ
เยอะนะไม่เกลือไอสัตว์พวกกูของอีบานเลยกูได้พวกกล่องเตรียมอาวุธมาเดี๋ยวกูคิดอยู่ว่ากูจะเอาไปขายมาทำตีบวกสนับเนี่ย
เยอะ ไม่เอาไม้เหรอ
เดี๋ยวว่าจะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮียกลัวว่าเดี๋ยวร้อยเจ็ดสิบอันกูตีแล้วกูไม่ได้ไม้เย็บไม่ได้เหรียญดำมาฟรีมาเลยนะ
เก็บไว้แบบว่า
คุณลุง
อนาอันนี้อนาคตไงเผื่อมีอาวุธใหม่
ถูกปะล่ะ กูอยากได้สนับตอนเนี้ย
ลุง ลุงจะมาอีกไหมนะ
ไม่น่ามาแล้วครับเดี๋ยวลุงจะไปเลยครับ
เหรอคะโอเค
แล้วมันเพิ่งมาวะ
ลูก
ครับ
ลูกมึงเหรอ
ลุยเกียร์
อ๋อ ไม่กูเพิ่งกลับมาจากไอ้นี่ไงบ้านบิลลี่อะ
อ๋อพวกมันแยกย้ายกันเหรอ
ไม่คนเพิ่งถึงตอนกูจะกลับเนี่ย
พวกมันเพิ่งถึง
ถูก
นั่นมันกลับไวอ่ะ
โกโปรโกโปร
อย่างนั้นร้าน
ไม่วันนี้กูโกโปรไปนิดเดียวเองไง
อ๋อนี่มันกลับมาโกโปต่อ
ใช่
เออเดี๋ยวกูส่งคนให้
ขอจำแจมนะ
เออเดี๋ยวกูบอกเทพธิยาพยากรณ์ไปให้
วีงานวีนะงานวีนะ
โอ้ย วี เอ็น เลยกูบอกให้
โอเค
แต่ไม่เก็บของเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ ส่งมา
แน่นะว่ามึงจะเอาแจมแจม ถามก่อนถามอีกที
ธรรมดาดีกว่า
สมมติเอาแจมแจมเหรอ
ไม่เอาละ มึงพูดอย่างนี้กูไม่เอาดีกว่า ลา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  ไอ้เหี้ยมีกี่อันวะเนี่ยกูก็มีอยู่พันกว่านะ ขายยังไงให้หมดวะ จุดสิบกี่ร้อยรอบเนี่ย ไม่ค่อยอยากขายจุด
มึงแน่ใจได้แจ่มๆมึงอย่าแบนนะเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเดี๋ยวกูส่งให้แบบบานๆเลย
จุดธรรมดา ไม่เอาบานๆไม่เอา
บานปลายอะเดี๋ยวไม่ได้บานอย่างนั้นบานปลายแน่
อ๋อโอเค มึงไม่เข้ามาแล้วใช่ปะ
ไม่เข้ามาแล้วเพื่อนเดี๋ยวว่าจะพักเลย มึงจะชวนกูไปงานร้านเหรอ
เปล่า
เอ้าเหี้ย
มึงไปนอนกอดลูกเดี๋ยว
แกลือน้ำตาเกือบไหล เอ้ยเอาแคปซูลป่ะ
แคปซูลอะไรอ่ะ
A กับ C
เอามาเดี๋ยวมาดิ เชี่ย
โทษนะครับไม่ได้ขอมานะงัดเองกับมือนะ
แอบไปแอบ แอบไป แอบไปจกกับหญิงมาเหรอ
ส่วนมากจกกับหญิงไม่ค่อยได้แคปซูลป่ะ
ได้อะไรอ่ะ
ได้แต่เมือกแต่ได้แต่เมือก
มึงจกอะไรมึงจกเบ้าตาเหรอ มึงไอสัตว์ เฮ้ย
หมดแล้วเพื่อนไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
เอ้ยเออว่ะเออเด็กที่มึงส่งมาแจ่มๆนะเลยวะ ไอสัตว์
แจมแจมโหแจมแจมนั่นน่ะ
ดีว่ะดีดีทั้งนั้นเลยดีดีว่ะ
เฮีย
โอ้เดี๋ยวจับวันนี้อีกรอก่อนเดี๋ยวถล่มทลายบอกให้
เฮียเฮียจะเข้ามาอีกไหมครับ
ไอ้เหี้ยไม่
ไม่เข้ามาเลยครับสิริเดี๋ยวไปแล้วครับ
หมายถึงปากดีไอ้สัตว์
โอเคครับฝันดีครับ
แม่
<laughs>
ฝันฝันดีครับเฮีย
วันนี้ครับโอ้โหไอ้สัตว์กูคิดว่าอาเธอร์
อ๋อ
กูคิดว่าพวกน้องๆโรบโต้ที่ไรเหี้ย
เออตอนนั้นกูทัก
ไปไล่หลงที่ออกประเทศก่อนเดี๋ยวมันโล
เออ
เจอกันสิริสวัสดีเจอกันไล่หลงเพื่อนสวัสดี
ฝันฝันดีครับ ฝันดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เปรมที่เอาเงินกูไปแลกแล้วบิดไปเลยบ้างอีกเหี้ยเก้าแสนเนี่ย หายหัวเลยไอ้สัตว์เออกูให้เอาเงินแดงไปแลก
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้แกล้งมาบอกกูโดนปล้นกูตบปากเลยนะ เหี้ยเจอกันหลง
เจอกัน เจอ